ฟุตบอลกีฬาสุดมหัศจรรย์ที่ใช้เพียงแค่คนและลูกกลมๆ ใครจะเล่นบอลก็ได้ แค่มีลูกกลมๆหนึ่งลูกก็เล่นได้แล้ว ไม่ต้องมีอะไรเลย แค่มีใจจะเล่น ตอนเด็กๆเนี่ย ผมยังเคยเอากระดาษมาปั้นเป็นก้อนกลมๆ แล้วเตะกับเพื่อนเลย และเพราะมันง่ายแบบนี้เลยครับ มันจึงเป็นกีฬาที่ครองใจคนทั้งโลก เกิดเป็นอาชีพที่สร้างความสุขให้กับคนแบบมหาศาล ยกเว้นเวลาคุณแทงผิดข้างแซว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 ช่องนี้ไม่สนับสนุนการพนันใดๆทั้งสิ้นครับ เพราะงั้นไม่ต้องทักมาเว้ย ใช่แล้วครับ ความสนุกของมันไม่ใช่แค่การเล่น แต่เป็นการดู และไม่ว่าเราจะเล่นเอง หรือดู ก็มักจะมีภาพกีฬามันๆให้เราตื่นเต้นได้ตลอด ในเกมฟุตบอลก็เช่นกันครับ แต่มันไม่ใช่แค่ภาพกีฬามันๆ มันคือเกมมันๆที่คุณจะหาไม่ได้จากการดูบอลธรรมดา ดังนั้นวันนี้ผมหมีเกมเมอร์ก็เลยจะพาคุณไปพบกับเกมฟุตบอลที่ไม่ได้หยุดอยู่แค่การเตะบอล แต่เขาเตะอะไรกัน เตะคุณหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันครับ ลองไปดูกัน กับเกมแรกเลยคือ Soccer Story เกมอินดี้ที่เอาฟุตบอลมาผสมผสานกับความแฟนตาซี RPG อยากจะบอกเหมือนกันครับว่าลงตัว แต่ลงหรือเปล่าไม่รู้ลองฟังดูครับ ตัวเกมเนี่ยเล่าเรื่องราวของโลกที่เกิดภัยพิบัติ และฟุตบอลถูกมองว่ามันเป็นสาเหตุของความชั่วร้ายทั้งหมดทำให้องค์กรฟุตบอลระดับชาติต้องผูกขาดฟุตบอลและปิดกั้นการเข้าถึงของกีฬาชนิดนี้เอาไว้ ใส่ไฟว่ามันเป็นเรื่องชั่วร้าย คนจะเล่นก็ไม่ได้เล่น จนกระทั่งวันหนึ่งเราได้กลายเป็นผู้ถูกเลือกจากลูกบอลศักดิ์สิทธิ์เพื่อกลับมากอบกู้ฟุตบอลอีกครั้ง เราต้องออกผจญภัยต่อกรกับองค์กรฟุตบอล และรวบรวมพรรคพวก เนื้อเรื่องของเกมมันจะค่อนข้างหลุดโลกหน่อยครับ เหมือนไม่ได้มาเล่นบอลแต่มาเอาฮายังไงก็ไม่รู้ ในเกมเราจะต้องออกเดินทางทำ quest ทำกิจกรรมต่างๆ ที่เกมมีให้ เพื่ออัปเกรดทีม ให้ทีมบอลของเราแข็งแกร่ง แล้วชนะในแมตช์ต่างๆ เป็นเกม RPG น่ารักน่ารักที่มีเนื้อเรื่องแปลกแหวกแนว แล้วทำให้นึกถึงบรรยากาศเกม RPG คลาสสิกเก่าๆ สรุปไม่ได้ทำให้นึกถึงฟุตบอลใช่ไหมเนี่ย ต่อมาคือ Bad Game of Soccer เกมฟุตบอลสุดแปลก ที่เรื่องราวก็คือ จอมมารแห่งนรก ได้เชิญผู้จัดการสุดเทพอย่างเรา ให้มาร่วมทัวร์นาเมนต์บอลที่จัดขึ้นในนรก โดยเราจะได้เลือกสุดยอดทีมแห่งนรกหนึ่งทีม และนำให้เขาเป็นแชมป์ให้ได้ เนื้อเรื่องเกมเหมือนจะปกติครับ เป็น manager ทั่วไป แต่ทุกอย่างเกิดขึ้นในนรก โดยเกมที่เหมือนจะเป็นเกมฟุตบอล แต่จริงๆเป็นเกมแนว RTS เกมวางแผนผสมกับฟุตบอล โดยเหล่านักบอลของเราจะมี skill ประหลาดประหลาดหลุดโลก เตะกันถึงตาย เรียกว่าใครชอบฟุตบอลเวอร์ๆที่ไม่เน้นสมจริงเลยแม้แต่น้อย ไม่เน้นเล่นบอลด้วย เน้นเอาอีกฝ่ายให้ตายคาสนาม ลองโหลดเกมนี้มาเล่นครับ เล่นเอาฮาได้ ฟุตบอลเอาเรื่องอยู่เหมือนกัน เกมต่อมาคือ World Fighting Soccer เกมใหม่ที่เพิ่งออกปลายปีนี้เอง แต่ให้บรรยากาศคลาสสิกเหมือนไปนั่งเล่นเกมตู้ ตัวเกมเป็นภาพสไตล์พิกเซลจากมุมมองด้านข้าง ซึ่งแปลกดี ความพิเศษของเกมเกมนี้ก็คือ มันเป็นเกมเตะบอลจริง ๆ ครับ แต่มาใน feeling ของเกมต่อสู้ เราจะเตะบอลกันด้านข้าง มุมมอง side-scrolling และไม่ใช่ง่ายๆ เพราะนักบอลแต่ละคน skill ของพวกเขายังกระหลุดมาจากหนังเรื่องนักเตะเซี่ยวหลิมยี เรื่องนี้สนุกมากอย่าลืมไปดู แต่เอาเป็นว่าเตะลูกบอลทีบอลเสียดสีกับอากาศจนไฟลุก แต่ลูกบอลมันก็แข็งแกร่งดุจไวเบเนียม ไม่ว่าไฟจะลุกเท่าไหร่ จะโดนเตะโหดแค่ไหน โดนไปกี่ท่ากี่ฝ่ามือ จะนักเตะขั้นเทพก็ไม่มีรอยอะไรทั้งนั้น ต่อมาคือ ultimechs เกม VR ฟรี คือปกติเราเห็นกันมาแล้วครับ กับการขับรถเตะบอลแต่เกมนี้แค่รถมันยัง epic ไม่พอ เพราะครั้งนี้เราจะได้สวม VR และ control หุ่นยนต์เท่ๆ มาชิงบอลแย่งบอลกัน แข่งบอลแบบโคตรอลังการ ใครชอบเล่นเกม VR ลองดูอันนี้ครับ No Fair Play เกมบอลที่ดูเผินๆ เหมือนจะเป็นเกมบอลธรรมดาทั่วไป เปิดมาก็เตะบอลเลี้ยงลูกให้เข้าโกลแย่งบอลกันเตะกันไปกันมา เป็นเกมเล่นง่ายๆ แต่ดูๆไปอ้าวเริ่มไม่ใช่แล้ว เพราะอะไรรู้ไหมครับ ลองไปอ่านชื่อเกม No Fair Play แปลว่าอะไร แปลว่าอิสระ นอกจากจะเตะบอลแล้ว คุณจะเตะใครก็ได้ เตะแม่งหมด ไม่เน้นฟุตบอล เน้น footwork ไม่เตะมันมันก็เตะเรา แค่เตะไม่พอมันต้องต่อยด้วย หมัดเท้าเข่าศอกมาหมด ซัดกันหนัว ซัดลูกบอลหรือเปล่า เปล่าครับ ซัดพวกแม่งนี่แหละครับ ซัดเข้าไป ยิงประตูได้เท่าไหร่ไม่ต้องสนใจ วัดความสะใจซะมากกว่า เหมือนมีบอลเป็นตัวประกอบฉากอะไรอย่างนั้น แล้วก็เหมือนลูกบอลนี่แหละครับ จะเป็นสิ่งเดียวที่ดูจะปลอดภัยที่สุดในสนาม ก็ประมาณนี้เลยครับ กับเกมฟุตบอลสุดเพี้ยนเกรียนหลุดโลก ผมว่าใครไม่รู้จักกีฬาบอลมาก่อน ซึ่งก็คงจะไม่มีนะครับ แต่มาเล่นเกมพวกนี้เนี่ยจะรู้สึกอีหยังวะแน่นอน มีลูกกลมๆเตะกันไปกันมา มีไฟลุกปล่อยท่าออกหมัด ไปถึงขั้นทำให้โลกเกิดภัยพิบัติได้ หรือไม่ก็ไปเล่นกันในนรก มันต้องไม่ใช่กีฬาธรรมดาธรรมดาแน่เอาเป็นว่าใครจะเล่นก็ระวังตัวกันไว้ให้ดีครับ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น บอลมันไม่มีทางโหดสัตว์แบบนี้แน่นอนครับ แต่มันก็เป็นเกมและกีฬาที่สนุกอยู่ครับ และต้องบอกว่าคลิปนี้เนี่ยทำตามกระแสบอลโลกปีนี้ครับ มันสนุกดี มีพลิกไปพลิกมา ต้องบอกว่าทำตั้งแต่บอลโลกรอบแรกเนี่ย แต่ตารางลงผมไม่มีเลย ไม่รู้ว่าจะได้ลงคลิปไหน แต่เอาเป็นว่ายินดีกับทีมที่ชนะบอลโลกด้วยครับ เหนือความคาดหมายมากๆ เพราะไม่ได้คาดอะไรไว้เลย เอาเป็นว่าสำหรับวันนี้ผมหมีเกมเมอร์ขอตัวไปก่อนถ้าชอบอย่าลืมฝากกด subscribe ถ้ากดอยู่แล้วอย่าลืมเช็คว่ากดกระดิ่งหรือยังถ้ายังฝากกดด้วยเพื่อแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆ วันนี้ก็ไปแล้ว สวัสดีครับ